ซีดีหลุดโค้งสุดท้ายเวทีเดอะสตาร์ สิบ
ซีดีครับ เสียใจด้วยครับ
ในที่สุดหนุ่มหน้าใสวัย สิบหก ซีดี กันทีหมายเลข ห้า ก็หลุดโค้งสุดท้ายการแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบ ต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปอย่างน่าเสียดายค่ะ หลังพ่ายคะแนนโหวตให้กับเสน่ห์แพรวๆของสองหนุ่มต่างสไตล์ เต้ธีระและกั้งวรกร ในโจทย์เพลงมินิคอนเสิร์ตความยาว สิบห้า นาที ซึ่งแม้จะไปไม่ถึงฝั่งฝันในการคว้าดาวนะคะ แต่ซีดีก็เผยว่ามาไกลได้ขนาดนี้ก็เกินความคาดหมายแล้วล่ะค่ะ
วันนี้ผมซ้อมเพลงลาเยอะ <laughs> เยอะอยู่เหมือนกัน เหมือนจะรู้ตัวนิดๆครับ ก็มีความสุขมากเลยครับ ไม่รู้สึกเสียใจหรือเสียดายเลยครับ เพราะว่าผมได้ทำเต็มที่แล้วครับ ได้ทำเต็มที่ในทุกๆวีคตั้งแต่แรก แล้วก็มาถึงวันนี้ภูมิใจมากๆเลยครับ
ขณะที่สองหนุ่มว่าที่เดอะสตาร์คนที่ สิบ อย่างเต้และกั้งก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองในการแข่งขันสัปดาห์สุดท้าย กับโจทย์โชว์มินิคอนเสิร์ตความยาว สามสิบ นาทีให้ดีที่สุด แม้จะแอบกังวลอยู่บ้างก็ตามค่ะ
อย่างเมื่อวานก็ยังรู้สึกว่ามีจุดที่พี่พี่เขาคอมเมนต์ว่าเอออยากให้มันแบบว่าเข้าถึงคนดูมากกว่านี้ หรือไม่ก็ร้องด้วยเรื่องร้องก็ต้องดีขึ้นเราก็คิดว่าเราอยากทำโชว์นี้ให้ดีที่สุดก่อนครับ ก็คิดว่าจะเป็นโชว์ที่น่าจะให้คนดูร่วมกับเราได้เยอะเหมือนกันครับ
มาถึงตรงนี้ <laughs> มันก็ต้องพร้อมเลยนะครับมันก็ต้องแบบต้องทำออกมาให้เต็มที่ครับแบบ ก็ ทำเพื่อทุกคน ที่ออกไป และทำเพื่อ ทุกคนที่อยู่ในบ้านทำเพื่อทุกคนที่เชียร์เราที่ให้กำลังใจเราครับ
ส่วนใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนต่อไปก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับโชว์ของพวกเขาทั้งสองได้ในวันเสาร์นี้ ก่อนจะร่วมลุ้นผลกันในวันอาทิตย์ ซึ่งทั้งสองหนุ่มก็เตรียมแท็กทีมเพื่อนๆร่วมรุ่นเดอะสตาร์ สิบ และเหล่ารุ่นพี่ร่วมเวที อย่างโดมแกงส้มฮั่นดีตั้มชรินและกิ่ง มาระเบิดความมันในคอนเสิร์ตประกาศผลผู้ชนะที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะโมเดิร์นไนน์ทีวีเตรียมถ่ายทอดสดความสนุกส่งตรงถึงบ้าน ตั้งแต่สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ